ต้มซั่วอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนครับ อู้เบิ่ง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 มันไข่เบิ่งมันไข่ครับ พู้นนะ อืมซั่วอึ่งครับ ครับ ได้แล้วครับ เมนูปูดองครับ ปูดองน้ำปลา ได้สองกระปุก ปูย่างครับอึ่งย่างครับ กลิ่นหอมทะลุจอเลยครับ สีสันตาแซ่บ ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับจากวัตถุดิบที่เราไปหาครับ พี่น้องคงสิได้เบิ่งคลิปแล้วครับบ่ว่าสิเป็นคลิปจับอึ่งครับแล้วก็ จับอีกระปูครับจับแมงดามาเบิ่ง ผลงานนะครับ อีกรอบหนึงครับ อันนี้สิเป็น แมงดาครับมานี่แมงดาที่ไปหากับ จอบสร้างมากมื้อนั้นกับอีกระปูครับ <laughs> เบิ่งแหน่อีกระปูไหม ตัวน้อยครับแล้วก็อันนี้สิดองครับ ดองกับปูนี่เตรียมไว้แล้วครับ เฮ็ดน้ำดองไว้แล้วครับ ตำบักหุ่งโอ้ตำ <laughs> ตำบักทั่วครับตำบักทั่ว เตรียมไว้แล้วอึ่ง อันนี้ของหวานดอกนี่บักตัน อึ่งอันนี้ อันนี้ผมสิเฮ็ดแช่แข็งครับแช่แข็งไว้กินโดนๆนะครับไว้กินยาม พุ่นละยามบ่มีอึ่งพุ่นละ กับอันนี้สิต้มซั่วครับ ต้มซั่ว นี่เด้วิธีเฮ็ดครับ ผมน็อกน้ำน็อกน้ำแข็งไว้ครับ เติมไปเลย พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินเด้อครับมื้อนี้ น้ำต้มไว้แล้วล่ะข้าวหนึ่งครับ เดี๋ยวเลือกออกก่อน เลือกออกจากน้ำแข็งซะก่อนนะครับ ต้มซั่วหม้อใหญ่เลยครับ พี่น้องคงสิได้เบิ่งเนาะครับคลิปจับอึ่งว่าสิเป็น นี่ล่ะจับอึ่งนี่ก็โอ้ตัดสวรรค์คือหยังนี่ครับ เดี๋ยวเลือกตัวผู้เอาไว้ก่อนครับ ต้มแต่อึ่งแม่ไข่เนาะ ต้มซั่วอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนครับ ฐานเปื่อยครับวันนี้ ข้างล่างสิเป็นอึ่งย่างครับแล้วก็ไต่ลงไปหาสิเป็นอีกระปูครับ เดอีกระปูย่างล่าง อีกระปูครับ โอ้หอมหอมกระปูเลย หาข้าวนึงครับ ตอนนี้หม้อต้มอึ่งเขากับฟดแล้วครับ น้ำฟดลงลง แต่แซ่บครับ แล้วก็หมอยกับปูครับ ปูดองสิเฮ็ดแบบต้มนะครับ ไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งครับ ตอนแรกว่าสิบ่เอาแล้วอีกระปู มันหลายก็เลยเอาครับ ดองแบ่งกัน ดองมื้อนี้มื้ออื่นได้กินนะครับ เทน้ำใส่เลยครับ อันนี้น้ำน้ำดองเขา พอดีเป๊ะครับ ได้แล้วครับเมนูปูดองครับ ปูดองน้ำปลา ได้สองกระปุก แล้วก็แล้วก็มาเบิ่งอันนี้ครับบัดนี้ โอเค มาเบิ่งอันนี้ฮะ เบิ่งสีสันครับ เฮ็ดหลายเมนู โอ้โหนั่นนะ เอาไปฝากชนะพร้อม จีกระปู นี่ล่ะจุดเริ่มต้นนี่นี่ตอนแรกว่าสิบ่เอาที่กระปูตัวนี้ พอได้เอากระปูตัวนี้จับเรื่อยๆเลยกระปูนี่ นี่กล้ามหลุดจ่อย ปูย่างครับอึ่งย่างครับ กลิ่นหอมทะลุจอเลยครับ สีสันตะแซ่บ ได้ยังกินทางนั้น
ทันได้ได้หยังกินอยู่
กินน้ำอยู่บ่อึ่ง คือสิเอากระปูคือสิเอา ตำบักทั่ว
เออเอาตำบักถั่วมาให้ก็ได้
ตำบักทั่วอันบ่
เออ
บ่กินอึ่งแล้วว่าบ่กินอึ่งมาหาซื้อว่าซั่นครับ
ปวดขา
<laughs>
ฮึ
ตักมาให้อีพ่อนำแม่นเด้
เออ ตำบักถั่วนี่
อย่างอึ่งกับ จีกับปูเฮาก็แล้วล่ะครับ ต้มอึ่งก็เปื่อยแล้วล่ะครับเดี๋ยวสิซั่วอึ่งจักหน่อย เรียบร้อยครับ ปาดจำดองกระปู นี่จำดองกระปูครับ เบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บบ่ มาเดี๋ยวเบิ่งอึ่งบัดนี้ อึ่งก็ สุกแล้วครับ เดี๋ยวสิซั่วอึ่งจะข้าวครับ เรียบร้อยแล้วครับต้มอึ่ง ซั่วใส่ชูรสน้ำปลาครับบัดนี้ ใส่หัวหอมผักหอมเรา พริก บักพริกข้าวคั่วเนาะ โอ้เปื่อยดีแท้ มาเด้อครับ พี่น้องอยากนำเอาถ้วยมาตักเด้อ โอ้เบิ่ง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 มันไข่เบิ่งมันไข่ครับ พู้นน่ะ อืม เลือกแต่อึ่งแม่ไข่ครับ หน้าตาต้มอึ่งครับ เป็นได ตาแซ่บบ่ครับ นี่มีแต่โตไข่ อืมเตรียมกองข้าวไว้เด้อครับ เผ็ดบ่ตากล้อง จัดไปครับ นี่ครับ อ่ะเพื่อผู้เฒ่าอยากนำตักให้พ่อนะ ผู้เฒ่าสิเผ็ด จัดเลยครับ อืม อืมซั่วอึ่งครับ แล้วเหรอบ่แม่
แล้วล่ะ
เอาถุงมาตักให้พ่อไปนี่เด้อ อยากหยังมาเลือกเบิ่งเลย อยากหยังอยากหยังมาเบิ่งนี่มาเลือกเบิ่งนี่ ตำบักถั่ว
อืมแต่แซ่บเบิดนั่นล่ะ
กับกระปูเอาบ่กระปูไปจ้ำบ่
อืมเอาอยู่
เราบ่กินนำวัยรุ่นว่าซั่น สวัสดีเพิ่นเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้า
มักหาแต่บ่มักกินครับเห็ดก็สร้างเห็ดก็คือกันนี่ ตักให้แพนด้านำ โอ้พกถุงมาพร้อมเอา ค่อยนะกะพุ่นล่ะครับเอาควายขึ้นโคกแล้ว
<laughs> บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
เนี่ยลืมตัวละท่านละซีมอยู่
อื้อบักตาลหน่วยงามเนาะบักตาล
อืม นัวๆจักหน่อย มึงเนี่ยปูดองแม่เอาไปตำบักหุ่ง
อืม
ตำใส่นี่ ไปหาเมื่อคืนได้บักหลาย
ตะปูออกเนาะน้ำท่วมหูมัน
โอ้ เพิ่น ใส่น้ำปลาเพิ่น อัน ว่าสิว่าหยังเกาะ ตักให้แพนด้าแหน่ หยังแหน่ อ่ะนี่
อืมกินข้าวกับอันนี้ล่ะมึง
อืม
กับกระต้มกับปูอัน
อืม แซ่บ
แซ่บเนาะต้มเปียๆย่างแล้วจั่งมาต้มแฮ่งแซ่บ
บ่ เลากินผู้เดียวแม่นบ่เทิงหั้น
อืม มันออกอีกวันรุ่นก่อน
มันก็บ่เห็นเลากินจักเที่ย
สิย่างไว้อยู่ เอาละ
เพราะว่า มานี่มานี่ซะก่อน <laughs> เพราะว่าไทเรือนบ่ค่อยบ่ค่อยได้กินข้าวนำกันจักเทื่อเดะครับ
กินไผกินมัน
ตั้งเป็นจั่งซี้เนาะ
อืม
ตั้งแบบ ลางเทื่อเลาก็เฮ็ดออกไปนาจั่งซี้แหมครับ ผมก็บ่ทันหิวจั่งซี้นะเอาไว้ซะก่อนจั่งซี้แหมลางมื้อก็เนาะ คันลางมื้อทางนี้เฮ็ดอั่น คันลางมื้ออั่นเรือนนี้เฮ็ดก็เลาก็ เลาคันคันอันใดเลาอยากเลาจั่งเอาไปเดะครับนี่เอาพกถุงมาใส่ <laughs> อันนี้แช่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวตำหุ่งเอาตำถั่วแล้วก่อนจั่งสิให้
อืม
อันนี้ไปให้พ่อใหญ่นะครับจั่งซี้ล่ะพากันกินจั่งซี้ล่ะครับไทเรือนนี่
อืม
อ่า แต่ว่ามื้อนี้อยู่บ้านอยู่แม่นบ่
อยู่อยู่
เดี๋ยวสิตักแบ่งไว้ให้ บอกเลาซีดน้ำปลาใส่อีกแหน่เด้อ
บ่ยากดอก
<laughs> มันส้มแรง เป็นไดครับตำบักถั่ว <laughs> ดองหาที่ได้กินครับปูดองเรา ตักให้ยายพลก่อน เพิ่นด่ามาแล้วบ่
สวัสดีจ้า
มามาตักให้เพิ่นด่ากินนำ
เนี่ย ตำอึง
อืมต้มซั่วอึ่งไว้ให้แดงกินนำ อืม
ตำมักทั่วเสย
อืม
เอาเขาไม้กูในเฮียนพี่เด้ออย่ามาหลายเด้อ
ฮะ
ตำบักทั่วน่ะจักสุก
พูน กินหน่อยครับ
กับกระปู
เก้ากับปูแล้ว
นี่กับกระปูเลือกได้อีหลีพุ่นน่ะ
เก้ากับปู
หัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่เขาว่าอั่นนั่นครับ ตำบักถั่วกับกระปูอย่าเอาหลายเด้อว่าซั่นอืมเอากระปูแม่นนะ
กับปู
ป้าขอบขอบคุณเพิ่นแหน่สวัสดีเพิ่นแหน่
สวัสดี
<laughs> สวัสดีอีกรอบจ้า
สวัสดี ถวยนี่หวดหัวสละ
เอออ่ะเอากระปูเนื้อปูนี่แหละครับกับข้าวแลงเราแล้วกินบ่หลาย
จำอัน <laughs> หมด
บ่เบิด บ่เบิดแท้
ถ้ากินสามสี่คำเลยก็
วาอยู่ลืมหยัง ตำบักถั่วลืมใส่บักนาว
เอามันก็บีบแล้วเหรอ
ฮะ ไป บ่อันนี้บีบใส่ซั่ว ซิมใหม่ซิมใหม่ไปมื้อนี้บ่ว่าสิเป็น
เราว่า
เอาวางก่อนได้มาปิดคลิปนำกันเฮา
มันหยัง
ย่างอึ่ง กับจีกระปูครับ กับ ซั่วอึ่งครับซั่วอึ่งตักแล้วตักหั่นตักนี่เหลือซ้ำนี่ละครับ
ไหน
ซั่วอึ่งไข่กับตำบักถั่วครับ ถ่ายคลิปตั้งแต่บ่ายสามครับได้กินได้กินนะหกโมงแลงครับ มาจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามคลิปเล็กๆน้อยๆครับอยู่บ้านครับพยายาม ถ่ายมาเรื่อยๆเนาะครับ ครับจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับจังพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า